ครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในการต่อแผงโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่ง การต่อแผงโซล่าเซลล์เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าพยายามอย่าต่อให้เป็นการสลับซับซ้อนนะครับ บางคนเขาก็จะสอน ต่อโซล่าเซลล์ให้มันสลับซับซ้อนพยายามเรียงเอานะครับ มันจะกินเนื้อที่ไปบ้างเปลืองสายไปบ้างนะครับ มันจะไม่มีวันพลาดนะครับแต่ถ้าหากว่าเราสลับซับซ้อนนะครับ เราจะเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ตรงนี้ไว้ตรงนั้นนะครับ สายมันจะสลับซับซ้อนมากนะครับ บางทีเขาก็เพื่อว่าเขาจะประหยัดสายไฟนะครับอาจจะพับ4 4 สมมติว่ามี8แผงนะครับ อาจจะพับเป็น4 4 เพื่อว่าสายที่ลงมาจะได้ไม่กว้าง แต่ถ้าหากว่าต่ออย่างนั้นนะครับ ก็ได้แต่อย่าให้สลับซับซ้อนมากเกินไปนะครับ แต่หลักการนะง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียบสายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีทางที่จะเสียบผิด เพราะว่ามันจะมีแจ็คตัวผู้กับตัวเมียนะครับ บวกนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับตัวผู้นะครับ แล้วก็ลบมันก็จะเป็นเหมือนตัวเมียนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราต่ออนุกรมนะครับนะการต่ออนุกรมก็คือเอา สมมติว่านี่แผ่นที่1นะครับ แผ่นที่1นี่แผ่นที่8นะครับ ก็เอา บวกสมมุตินะฮะเอาลบคาไว้ก่อนนะครับ ลบนี่ไม่ต้องไปต่อนะครับ ได้ลบเนี่ยเอาบวกนะครับของแผ่นที่1นะครับ ก็ไปต่อเข้ากับลบแผ่นที่2นะครับ บวกแผ่นที่2นะครับ ก็ไปต่อลบแผ่นที่3นะครับ บวกแผ่นที่3ไปต่อลบ แผ่นที่4อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับ นะฮะให้ต่อให้ง่ายที่สุดให้ดูง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ต่อให้มันสลับซับซ้อนปุ๊บเราก็จะเอามันจะเหลือบวกกับลบนะครับ ลบกับบวกจะเหลือ2เส้น นะครับ จะเป็นผลรวมของทั้งหมดนะครับ400 วัตต์นะครับ8แผงนะครับ มันก็จะได้ 3,200 วัตต์แน่นอนอยู่แล้วครับ 1,200 วัตต์ นะฮะ แล้วสมมติว่าแผงละ40 โวลต์นี่แผงปัจจุบันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเราคุ้นเคยกับแผง300 วัตต์นะเดี๋ยวนี้แผงมันก็400 วัตต์ละ แล้วก็40 โวลต์นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ ผลรวมทั้งหมดก็คือ320 โวลต์นะครับ นี่ครับ อันนี้คืออย่างน้อยที่สุด8แผงนะครับ เราก็จะได้บวกเส้นหนึ่งกับลบเส้นหนึ่ง แต่ถ้าเราเอาสลับซับซ้อนนะครับ บางทีเราเผลอเอาลบกับบวกเนี่ยมาเสียบกันนะครับ มันช็อตนะครับ แล้วก็ช็อตมหาศาลนะครับ 120 โวลต์นี่ช็อตแรงมากนะฮะแรงกว่าไฟ 220 อีกนะครับนะทีนี้มันก็อันตรายนะครับแผงเดียวมันไม่อันตรายหรอกนะครับ มันเอาจับได้มือจับได้อะไรได้แต่ถ้าต่อหลายๆแผงปุ๊บโวลต์มันสูงขึ้นนะครับ วัตต์มันก็สูงขึ้นนะครับคราวนี้เอามาช็อตกันก็ เกิดการอาร์คกันอย่างรุนแรงนะครับอย่างที่เขาทำให้ดูใน เน็ตในอะไรให้ดูว่ามันอันตรายแค่ไหนนะครับ สำหรับการเรียนรู้นะครับนะฮะระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย เมื่อเราเรียนรู้ระบบโซลาร์เซลล์พื้นฐานเนี่ยผมพยายามสอนให้คน ปกติธรรมดาประชาชนธรรมดาธรรมดานะครับที่ชาวไร่เป็นชาวไร่ชาวนาภาคเกษตรกรเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราคงจะไม่สอนให้ผู้ที่รู้ มีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านไฟฟ้า อย่างนั้นนะก็สอนอีกแบบหนึ่งแต่นี่ผมสอนภาคเกษตรกรเพราะว่าอย่างเงี้ยมันจะดูง่ายเพราะว่าภาคเกษตรกรเนี่ยเขาก็ใช้ เครื่องปั่นไฟเป็นอยู่แล้วนะครับนะฮะเราอยู่กลางไร่กลางสวนเนี่ยเราจะสูบน้ำบาดาลเนี่ย มันไม่มีไฟฟ้าเขาก็ต้องไปซื้อเครื่องปั่นไฟนะฮะ เครื่องปั่นไฟก็ต้องใช้น้ำมันเบนซินเลยนะหรือว่าน้ำมันดีเซลก็แล้วแต่นะครับเครื่องปั่นไฟก็จะมีขนาดของมันนะครับขนาด3กิโลวัตต์5กิโลวัตต์นะครับ6กิโลวัตต์7กิโลวัตต์นะฮะ10กิโลวัตต์นะครับนะเขาจะเรียกเป็นวัตต์เป็นวัตต์นะครับกิโลวัตต์นะครับ1,000 วัตต์นะเท่ากับ1กิโลนะครับจำไว้นะครับ 1,000 วัตต์เท่ากับ1กิโลเพราะฉะนั้นอันนี้ 3,200 วัตต์เท่ากับ3กิโลวัตต์นะฮะเรามีแผงโซลาร์เซลล์8แผงเนี่ย มันก็จะเท่ากับนะฮะได้ไฟฟ้านะเท่ากับ เครื่องปั่นไฟขนาด3กิโลวัตต์นะครับ 3.2 กิโลวัตต์เลยนะฮะ ทีนี้วัตต์จากเครื่องปั่นไฟกับวัตต์ ของ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มันจะต่างกันอยู่นิดเดียวนะทุกนอกนั้นจะเหมือนกันหมดนะมันจะต่างกันตรงนี้ว่าตอนเช้ากับตอนเย็นแดดมันไม่เท่ากัน พอแดดไม่เท่ากันนะตอนเช้าอาจจะได้ 2,000 วัตต์เองนะครับตอนเที่ยงก็ได้ 3,200 วัตต์นะตอนบ่ายๆแล้วนะวัตต์จะไม่เท่ากันตรงนี้นะครับมันก็เหมือนว่าตอนเช้าเนี่ยเราเร่ง เครื่องปั่นไฟได้ไม่มากนะครับแต่ตอนสายเนี่ยมันก็เร่งเครื่องปั่นไฟได้มากอะไรเงี้ยทำนองนี้นะครับในทำนองนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์เราต้องชดเชยให้มันมากกว่า นะฮะต้องมากกว่าสมมุติว่าเราเคยใช้เครื่องปั่นไฟขนาด3กิโลวัตต์เนี่ยใช้ในบ้านเนี่ยเราสบายเลยเนี่ยสูบน้ำอะไรได้สบายเลยเนี่ยแต่พอมาใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเราจะมาใช้3กิโลวัตต์เหมือนกับเครื่องปั่นไฟไม่ได้เราต้องชดเชยไปนะครับอาจจะต้องชดเชยไปอีกเท่าตัวเลยนะครับให้มันดี สมบูรณ์แบบตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะต้องใช้ถึง 6,400 วัตต์แล้วก็เบิ้ลไปนะครับเบิ้ลไปก็คือเราได้ลบเราได้บวกนะครับเราก็เอามานะฮะแผงมาต่ออีกนะครับ ต่ออีกนะครับ8แผงนะครับ เราก็จะได้ไฟ เหมือนกันนะครับเราก็ต่อเหมือนกันนะครับ ต่อเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับที่ผมให้ทำอย่างนี้เพราะว่ามันง่ายต่อการที่เราจะเอามารวมกันนะฮะ เอาเรียงอย่างเงี้ยพอเรียงอีกชั้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้บวกเหมือนกันเลยนะครับนะได้บวกได้ลบนะครับเราก็เอาบวกนะครับไปรวมกับบวกเนี้ยนะครับนะฮะ รวมกันนะครับนะฮะ ก็ได้เป็นบวกนะครับ ลบมารวมกับลบตรงนี้นะครับ ก็ได้มาเป็นลบนะฮะอย่างเนี้ยมันก็จะกลายเป็น6มันเบิ้ลไปไงฮะอันนี้เขาเรียกว่านะฮะอันนี้ภาษา ศัพท์ของ โซลาร์เซลล์เขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับ8แผง2ชุด นะฮะแล้วเอา2ชุดเนี่ยมาขนานกันอย่างนี้เขาเรียกขนานกันลบต่อลบบวกต่อบวกนี่ขนานกันนะครับเขาจะเรียกว่า string ก็ได้บางคนว่าอันนี้1 string อันนี้2 string ถ้าศัพท์ชาวบ้านว่า1ชุด ชุดที่1กับชุดที่2เอามารวมกันนะครับจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ก็จะเรียกเป็น string แต่ถ้าเรียกเป็นภาษาศัพท์ชาวบ้านว่าเราต่อ8แผง นะครับต่ออนุกรมกัน8แผง2ชุด แล้วเอาชุดที่1กับชุดที่2เนี่ยเอามารวมกันนะครับเขาเรียกว่ามาขนานกันก็จะได้ไฟเท่ากับ3,400 6,400 วัตต์นะครับ 6,400 วัตต์นะครับ 6,400 วัตต์นะครับ แล้วก็ วัตต์เรามารวมกันอย่างนี้นะครับเรียกขนานเนี่ยโวลต์มันจะเท่าเดิมนะฮะ เท่ากับ320 โวลต์นะครับ DC นะครับ อันเนี้ยเป็นหลักการง่ายๆนะครับภาคเกษตรกรสามารถที่จะไปต่อได้เพราะว่ามันไม่มีทางต่อผิดแล้วครับเพราะแจ็คเนี้ยมันจะมีแจ็คบวกกับแจ็คลบนะครับเวลามาเอาลบใส่บวกมันเสียบกันได้แต่อย่าเอาหัวทั้งนี้กับหัวทั้งนี้มาเสียบกันนะครับมันก็จะช็อตนะครับไม่ได้นะครับเราก็เรียงกันมาปุ๊บมันก็จะเหลือแผ่นที่1 1แผ่นกับแผ่นสุดท้าย1เส้นนะครับกับแผ่นสุดท้ายอีก1เส้นนะครับเพราะใน2เส้นเนี่ยจะมีไฟสูงนะครับนะแล้วก็ทำเป็น2ชุดนะครับเอามารวมกันก็ได้ 6,400 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้น 6,400 วัตต์เนี่ยถ้าเราไปใช้ในบ้านนะไปใช้ภาคเกษตรกรภาคสูบน้ำอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยจะสามารถสูบน้ำได้ถึง5แรงนะครับ5แรงม้านะครับ5แรงม้าเท่ากับ วัตต์นะครับ1แรงม้านะ1 HP นี่นะครับ เท่ากับ750 วัตต์นะครับ750 วัตต์นะฮะเพราะฉะนั้น5แรงม้าเนี่ยมันก็เท่ากับ คูณ5นะครับก็เท่ากับ 3,700 วัตต์นะครับ เหลือเฟือนะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นได้ถ้าเราสูบน้ำนะครับ สูบน้ำภาคการเกษตรเนี่ย ตั้งแต่8 โมงเช้าเลยนะครับถึง5 โมงเย็นเนี่ยสบายๆเลยนะครับ5แรงเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามี8แผงนะครับสูบอย่างมากก็ได้แค่ไม่เกิน2แรง นะฮะไม่งั้นเราจะไม่พอตอนเช้าเราก็ต้องไปสูบตอนสายๆมันก็ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มนะฮะเราต้องสูบตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเลย อย่างเงี้ยนะมันจะคุ้มนะครับ อันนี้คือภาคการเกษตรวิธีต่อแผงโซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรนะครับ